สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดชาวบ้านปิดโรงพักประท้วงหลังตำรวจจับคนดีในหมู่บ้านเชื่อเป็นแพะถูกยัดยาวันที่เก้าตุลาคมผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่สภ.เรณูนครจังหวัดนครพนมได้มีชาวบ้านพื้นที่นางามตำบลนางามอำเภอเรณูนครนำโดยนายฉลองแสนรังสอบจ.จังหวัดนครพนมเขตหนึ่งพร้อมด้วยนางนันทกาไพศาลวัฒนาการผู้ใหญ่บ้านนางามหมู่ที่สี่รวมถึงแกนนำชาวบ้านกว่าหนึ่งร้อยคนประท้วงปิดล้อมโรงพักเพื่อเรียกร้องขอความเป็นธรรมหลังจากที่นายสุพัชชัยสุรธรอายุสี่สิบปีถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนจับกุมพร้อมของกลางยาบ้า เจ็ดพันเจ็ดร้อยสามสิบสี่ เม็ดนางสาวทิพวรรณปิตตะอายุสามสิบสี่ปีหลานสาวผู้ต้องหารวมถึงชาวบ้านต่างเชื่อว่าเป็นการปรักปรำและอาจจะมีการยัดยาให้กับผู้กระทำผิดหรือมีการจับแพะเนื่องจากนายสุพัชชัยเป็นคนดีของชุมชนและไม่เคยมีประวัติค้ายาบ้าขณะที่ผลตรวจยาเสพติดในร่างกายของนายสุพัชชัยก็ไม่พบแต่อย่างใดอย่างไรก็ตามชุดปฏิบัติการปราบปรามจับกุมยาเสพติดยืนยันว่าได้สืบสวนติดตามพฤติกรรมของผู้ต้องหามานานเนื่องจากพบว่าเกี่ยวข้องกับยาเสพติดกระทั่งตามสืบสวนและจับกุมได้พร้อมของกลางที่กระท่อมในนาอีกทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจยังมีหลักฐานชัดเจนในการสืบสวนขยายผลรวมถึงคลิปภาพเหตุการณ์ก่อนเข้าจับกุมตัวแต่ไม่สามารถนำมาเผยแพร่ได้เนื่องจากเป็นขั้นตอนขบวนการตามกฎหมายอยู่ในสำนวนการสอบสวนวอนชาวบ้านเข้าใจเพราะมีการสืบสวนก่อนเข้าจับกุมหากมีความบริสุทธิ์ใจขอให้ต่อสู้ตามกระบวนการทางกฎหมายขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ